เครื่องยิงแม็กสอง in หนึ่งครับจากทาง OSUKA มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลักๆเลยง่ายๆเลยฮะ ไอตะปูเนี่ยมันใส่ได้สองแบบก็จะเป็นแบบขาเดี่ยวแล้วก็เป็นขาคู่นะขาคู่เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าความยาวจะเอาขนาดไหนนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยมันก็จะ fix ให้เรานะ อ่าส่วนขาเดี่ยวเนี่ยเราก็มีหลายความยาวให้เราเลือกนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนี่ครับ auto คือสามนัด เรากดไกค้างไว้เลยสามนัดเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามายิงกันเลยนะครับ เรากดเปิดตรงนี้นะ อ่ะลองนะครับ อ่ามาใกล้ๆอันนี้ผมกดค้างไว้ อ่าแล้วผมก็แค่กดตัวนี้ลงไป เรียบร้อยเห็นไหม นี่ครับดูครับฟังง่ายๆ ตัวนี้มันก็จะเป็นระบบ safety นะ หัวกดตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเรา ปรับไปที่ อ่าแบบทีละนัดเนี่ย เราก็ต้องกดไก ทีละนัดนะครับ เห็นไหม อ่าถ้าเรากดไกค้างไว้กดตรงเนี้ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ อ่าเราก็เลือกฟังก์ชันได้เลย แบตเตอรี่สองแอมป์เนี่ย ยิงได้ สองพัน นัด โอ้อย่างตึง แล้วกรณีที่มันติดขัด มันดูแลง่ายครับ เพียงแค่เราขันน็อตสองตัวนี้ออก มันก็เปิดเห็นกลไกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็แกะง่ายครับ เนี่ย เบา จุดเด่นเขาคือน้ำหนักเบา เบาดูแลง่าย เราไม่ต้องลากสายลมให้วุ่นวายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไอ้หมวดนี้อีกทีหนึ่งเอาผมชอบอ่ะ งานไม้งานเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ผมกดค้างไว้นะ นะแล้วก็จิ้มหัวตรงนี้ไปเลยฮะ อ่ะเอาใหม่ครับ นี่ครับ ผมจิ้มหัวไปเลยนะ อ่ะประมาณนี้ นี่ครับหมวดนี้ แล้วในเซตเขาจะให้ตัวตะปูไปด้วยนะครับ แล้วในเซตนะครับ จะได้กล่องไปแบบนี้ อ่ะแล้วก็เราอ่ะจะได้ไอตัวขาเดี่ยวไปสามร้อยตัวนะครับ แล้วก็ตัวขาคู่เนี่ยไปสองร้อยตัว ด้านในครับ ด้านใน แน่นอนครับ มันจะมีแบตเตอรี่สองแอมป์ให้เราหนึ่งก้อน แล้วก็เป็นตัวแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์ถอดใส่ แล้วก็เป็นน้ำมัน ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญรับประกันหนึ่งปี น้ำหนักเบา โอ้โห เข้าท่า ปักพิกัดมาให้แล้วครับ